ช้อปปิ้งแบค น่ารักมากไซส์อยู่ที่ สิบ นิ้วนะคะ ลูกค้าที่กำลังตามหากระเป๋าแบบ shopping bag ตอบโจทย์การใช้งานนะคะ อยากใช้งานได้ทุกวัน ไม่ว่าจะถือคล้องแขนก็ได้สะพาย cross body ก็ได้ลูกค้าถามหากันเยอะอยากได้กระเป๋าที่แบบว่า มีสายคล้องแขนแบบนี้นะคะ ถือได้น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ตัวนี้จัดโปรลดเยอะมากเลยเหลือเพียง สองพันแปดร้อยห้าสิบห้า บาทจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางไซส์อยู่ที่ สิบ นิ้วนั่นเองตัวนี้เปิดปิดนะคะ ฝากระเป๋าของเขาเป็นแบบแม่เหล็กแบบนี้เลยค่ะนี่ใส่ของได้เยอะใส่ iPad ได้นะคะ ใส่ขวดน้ำใส่ร่มสั้นได้หมดเลยไซส์อยู่ที่ สิบ นิ้วนั่นเองใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวได้สบายเลยนะคะนี่แบบนี้เลยกระเป๋าสตางค์ใบยาวก็เซลล์นะจ๊ะเป็นหนังแกะแท้ทั้งใบนะหนังแกะแท้ทั้งนอกแล้วก็ในลดเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทจะส่งให้ฟรีเหมือนกันนะคะ สนใจก็แคปหน้าจอนะคะกองแอดมินได้เลยเนาะนี่สะพายขึ้น cross body แบบนี้ก็ได้ ถือคล้องแขนแบบนี้ก็ได้ตัดขึ้นมา สาม สีพร้อมส่งเลย แล้วตอนนี้จัดราคาส่งเลยนะคะลดเหลือเพียง สองพันแปดร้อยห้าสิบห้า บาทจะส่งให้ฟรีเลย มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วย หรือว่าส่ง Messenger ถึงมือภายใน หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้ หน้าร้านเราอยู่ที่ดุสิตมาร์เก็ตเพลสร้านเปิดทุกวันเลยนะ มาลองสัมผัสหนังดูได้เห็นไหมหนังนิ่มจริงนี่ตัวนี้สีใหม่เลยสีน้ำเงินเทานะคะ สีดำแล้วก็สีมะฮอกกานีนั่นเองนี่สีหายากเลยอ่ะสนใจก็แคปหน้าจอทักน้องแอดมินได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ